สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Infinity Nikki กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับ World Map นั่นเองนะทุกคนก็คือเป็นแผนที่ Official นะที่เราเอาไว้หาพวกข้าวของต่างๆ นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีอัปเดตใหม่เข้ามานั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าที่ World Map กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ World Map เนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ตรงอ่าข้างล่างให้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเข้ายังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดว่าเรากดตามลิงก์เข้ามานะครับ เราก็จะเจอตรงนี้นะครับทุกคนมันจะเขียนว่า World Map Closed Beta ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็รอ map มันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นแผนที่ของอ่านิกกี้ขึ้นมาให้เรานะครับ แบบนี้เนาะเสร็จปุ๊บให้เราเข้ามาที่ล็อกอินตรงนี้นะครับ นี่เลย กดเข้าไปนะครับ ทีนึงแล้วก็ล็อกอินได้เลยนะ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับทุกคนให้เรามา sync Game Data ตรงนี้ต่อเลยนะ ก็กดไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยอมรับไปนะครับผม นี่อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็กดยอมรับไปเลยครับผม พอเรา sync Data เสร็จแล้วนะครับ ก็คือเขาจะเอาข้อมูลที่เราเล่นนะเนาะเราเล่นเราเก็บพวกหยาดแห่งแรงบันดาลใจหรือว่า Whimstar เนี่ยมาดูได้นะครับ อย่างนี้นะครับผม คือไอ้ที่มันเป็นสีจางๆเนี่ยคือว่าเราเก็บไปแล้วนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ไม่ใช่สีจางอย่างเช่นแบบนี้เนาะ ก็คือเรายังไม่ได้เก็บใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ sync มาแล้วนั่นเองนะครับทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยเราจะดูได้แค่ สอง อย่างนะครับ ก็คือมี Whimstar กับหยาดแรงบันดาลใจนั่นเองเนาะ ว่าแบบเออตรงไหนที่เราเก็บไปแล้วบ้าง หรือว่าตรงไหนที่เรายังไม่ได้เก็บนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทุกคน เราสามารถดูหีบได้แล้วทุกคน ก็คือสมมติผมจะดูหีบนี้นะครับ นี่เลยเป็นหีบเล็กเนาะ สามารถดูได้แล้วนะครับว่าตรงไหนเราเก็บไปแล้ว แล้วก็ตรงไหนเรายังไม่ได้เก็บนะครับ เมื่อก่อนทำไม่ได้ทุกคน แต่ตอนนี้นะครับ มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนั่นเองเนาะ ก็คือดูได้แล้วนั่นเองนะครับ ว่าตรงไหนยังไม่ได้เก็บนะครับ ทีนี้เราก็จะไปเดินเก็บของได้ทั่ว map ได้แล้วนะครับสำหรับหีบนั่นเองนะทุกคน คือสามารถดูได้ทุกหีบเลยนะ สมมุตินะครับผมว่าผมจะดูเป็นหีบเสื้อผ้านะครับ นี่หีบเสื้อผ้าเนาะ เราก็ดูได้เลยนะครับว่าตรงไหนที่เรายังไม่ได้เก็บบ้างนะครับ อย่างเช่น f o r a w i s ของผมเนี่ย ก็เหลืออีกหนึ่งที่นะครับ นั่นก็คือจุดตรงนี้นั่นเองนะที่ผมยังไม่ได้เก็บนะครับ ทีนี้ผมก็แบบอ๋อตรงนี้ใช่ไหมเราก็ไปเก็บได้เลยนะครับ พอเราไปเก็บแล้วเนี่ยเราก็มา refresh ที่หน้าเว็บอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีจางๆแล้วนั่นเอง นั่นก็คือเราเก็บไปแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับการอัปเดตเนาะสำหรับ Map World นะครับผมของ Infinity Nikki เนาะในการหาของนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากล่าหีบสมบัติเนี่ย ตอนนี้ดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าเขาอัปเดตมาให้เห็นแล้วนั่นเองนะ ว่าตรงไหนเราเก็บหรือว่าตรงไหนเราไม่ได้เก็บนะครับผม ตรงนี้ก็เก็บกันชิวๆเพลินๆได้เลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม